โลกของ JACKET ไอเทมเด็ดที่จะทำให้แฟชั่นของคุณจัดจ้านมากยิ่งขึ้น สวัสดีครับ LOOKS คลิปนี้นะเพื่อนๆ เราอยู่กันกับเรื่องของแฟชั่นอีกแล้วฮะ แต่ว่าแฟชั่นที่เราจะมาพูดถึงวันนี้เนี่ย เป็นแฟชั่นที่เกี่ยวกับเสื้อผ้าชั้นนอกครับ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า JACKET นั่นเอง โอ้โห ที่วันนี้เนี่ยอยากจะหยิบเรื่อง JACKET มาพูดให้เพื่อนๆฟังเนี่ย คือมันเป็นไอเทมที่สามารถเสริมแต่งลุคให้เพื่อนๆเนี่ยดูมีแบบสไตล์ที่เท่มากขึ้น มี layer ของการแต่งตัวมากขึ้น เพื่อนๆเคยตั้งข้อสังเกตไหมว่า JACKET อะ แต่ละแบบมันต่างกันยังไง เราเห็น ห้า แบบเราก็เรียกไปแล้วว่า JACKET แต่จริงๆแล้วครับ JACKET เนี่ยมี detail แล้วก็มีสไตล์ที่แบ่งออกมาอย่างชัดเจนแล้วก็เยอะมาก ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะรู้ว่า JACKET ที่ตัวเองใส่มีสไตล์แบบไหน มีประวัติและที่มาอย่างไรเนี่ย ก็เดี๋ยวเข้าเว็บไซต์นี้นะครับผมขึ้นไว้ให้ เว็บไซต์นี้เนี่ยเขาจะแยกประเภทของ JACKET ไว้มากถึง เจ็ดสิบ ประเภท แล้วก็จะมีการพูดถึงที่มาที่ไปการออกแบบดีไซน์ แล้วก็การใช้วัสดุด้วยฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์มากๆ มันจะมาตอบคำถามที่เพื่อนสงสัยว่า JACKET ที่เรามีอยู่อ่ะมันคือสไตล์อะไร แล้ววันนี้เนี่ยผมก็เลือก JACKET ครับมาสี่สไตล์ผมแขวนอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วเดี๋ยวจะมาแต่งตัวให้เพื่อนๆดูว่าจะแต่งตัวไปในทิศทางไหนได้บ้างครับ เพราะว่าสี่สไตล์ที่หยิบมาเนี่ยแต่งตัวง่ายแล้วก็เท่มากๆครับ เดี๋ยวถ้าเกิดพร้อมแล้วเนี่ยไปดูกันเลยครับ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า JACKET บลูซงหรือว่า Harrington Jacket ครับ ซึ่งประวัติของมันนะครับเป็นเสื้อที่ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อให้ใช้กับกีฬากอล์ฟต้นกำเนิดครับอยู่ที่ประเทศอังกฤษนั่นเอง detail ของเสื้อตัวนี้ที่ผมชอบแล้วก็ซื้อมาใส่เนี่ยหนึ่งเลยครับ มันจะมีลายแบบตารางหมากรุกอยู่ข้างในคุณเพื่อนเห็นไหม ลายแบบหมากรุกอยู่ข้างใน ก็คือเสื้อตัวนี้เนี่ยมีประวัติมาจากการเล่นกอล์ฟใช่ไหมแล้วเขาก็จะมีคอเต่าอันเนี้ยเอาไว้บังแดด ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเวลาการแต่งตัวเนี่ยก็จะหยิบอันนี้แหละมาใส่ แต่ว่าจะแบบปลดกระปลดซิปให้มันนิดนึงแล้วก็ปล่อยออกมาเป็นแบบนี้ นี่ฮะ แล้วก็จะมีกระเป๋าใบใหญ่สองใบอยู่ตรงนี้ แล้วเสื้อ Harrington Jacket นะครับ เหตุผลที่ทำให้มันโด่งดังมากๆ จนถึงทุกวันนี้ก็คือเรื่องราวของคนที่หยิบไปใส่นั่นเองครับ เป็นดาราในโลกของภาพยนตร์อีกแล้วครับ แล้วคนคนนั้นก็คือเจมส์ดีนฮะ เจมส์ดีนนะครับใส่เสื้อ Harrington Jacket สีแดงครับในหนังภาพยนตร์เรื่อง A Rebel with a Cause ก็มีคนหนึ่งเหมือนกันที่เป็นสไตล์ iconic ที่ใส่เสื้อ Harrington Jacket ทีไรเนี่ยจะต้องนึกถึงเขาก็คือสตีฟแม็กควีนครับ เป็นสองคนที่เป็น iconic สำหรับการแต่งตัวด้วยเสื้อ Harrington Jacket เลย การแต่งตัวที่ผมชอบสำหรับ Harrington Jacket นะ มันก็จะออกไปในทางที่เป็นโทนแบบนี้ง่ายๆ สบายๆ ไม่ได้แบบฉูดฉาด ไม่ได้แบบมีความ street fashion สูง ก็จะมีความคลาสสิก ก็เดี๋ยวจะแต่งให้ดูว่าเป็นยังไง เสื้อ JACKET ตัวต่อไปนะฮะเดี๋ยวหยิบให้ดูเลย นี่ โอ้โห คลาสสิกมากๆครับตัวนี้กับ denim jacket ครับ JACKET ที่อยู่มาอย่างยาวนานแล้วก็ยัง popular อยู่ในถึงจนถึงทุกวันนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น street fashion หรือว่าสไตล์วินเทจซึ่งเสื้อยีนนะครับ หรือว่า denim jacket เนี่ยก็มีประวัติศาสตร์แบบเดียวกับกางเกงยีนเลยครับทำขึ้นมาให้กับคนงานในเหมืองแล้วกันเออซึ่งภาพจำในตอนแรกมันก็มีความแบบ ไม่ได้ดูดีขนาดนั้นนะครับ เพราะเป็นเสื้อของคนที่ชนชั้นแรงงาน คนทั่วไปก็จะใส่สูทผูกไทกัน แต่พอระยะเวลาผ่านไปครับ จี เอ็ม ดี เนี่ยหยิบเสื้อ JACKET มาใส่ มีสตีฟแมคควีนมีอีกหลายๆ คนที่หยิบเสื้อ denim jacket มาใส่ครับ แล้วก็ทำให้ภาพจำของเสื้อที่เป็นชนชั้นแรงงานเนี่ยถูกแบบลดทอนลงไปจนปัจจุบันนี้ครับ เสื้อ JACKET ยีนเนี่ยก็เป็น item ที่ติดตู้เสื้อผ้าทุกคนเลย ซึ่งการแต่งตัวของผมนะกับเสื้อยีนเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบ simple อ่ะเออใส่เสื้อยืดกับกางเกงยีนกางเกงผ้า แค่นี้ก็เท่แล้ว เดี๋ยวจะแต่งตัวให้ดูว่าเสื้อ JACKET ที่ผมใส่ JACKET เดนิมเนี่ยผมชอบแต่งตัวแบบไหนนะ ต่อไป นี่ครับ สีน้ำเงินตัวนี้เลย Field Jacket หรือว่า JACKET เอ็ม หนึ่งเก้าหกห้า พูดง่ายๆก็คือเป็น JACKET ทรงทหารนั่นเองฮะ เหมาะกับ military style ใครที่ชื่นชอบภาพยนตร์แนวแบบทหารหรือว่าการแต่งตัวสไตล์แบบเข้าป่าเงี้ย น่าจะชื่นชอบเสื้อผ้าแบบนี้ครับ detail ของมันก็จะมีความแบบถึกทน แล้วก็ดูแบบดิบๆ มีความเป็นผู้ชายผู้ชายลุยๆ จริงๆแล้วครับเพื่อนๆเสื้อ JACKET ทหารน่ะมันเป็นเสื้อ JACKET ที่ถูกใช้ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเลย ทหารแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะพัฒนาเสื้อของตัวเองอ่ะไปในรูปแบบที่แบบเขาไปรบอ่ะอย่างเช่นแบบทหารอเมริกาไปรบฝั่งยุโรปใช่ไหมภูมิอากาศมันเป็นยังไงเขาก็จะออกแบบให้มันเป็นแบบนั้น ทหารอเมริกาไปรบในเวียดนามมันยุงเยอะมันแบบสีมันต้องกลมกลืนเขาก็เปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีเขียว สีน้ำเงินก็เป็นตัวแทนทหารเรือทหารอากาศเป็นต้น แต่เสื้อผ้าสไตล์แบบนี้นะฮะที่จะมาโดดเด่นเลยจริงๆ ก็คือช่วงสงครามเวียดนามครับ มันจะมีการประท้วงต่อต้านสงครามเวียดนามอ่ะคนในอเมริกาเนี่ยเขาก็จะออกมาเดินประท้วงด้วยการหยิบเสื้อทหารพวกนี้มาใส่แล้วก็มา paint ข้างหลังว่าแบบว่า the war is over บ้างหรือว่าขอความแบบมีความเป็นสันติภาพเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดจะถามว่าในเรื่องของความโด่งดังอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เสื้อ JACKET เนี่ย ตัวเนี้ยบูมมากๆก็คือภาพยนตร์เรื่องแท็กซี่ครับ Taxi Driver ที่แสดงโดยโรเบิร์ตเดนิโรกำกับโดยเมอร์ตินสเกอร์ซี่เป็นภาพยนตร์ที่โคตรเท่แล้วก็ดิบมากตัวละครเนี่ยใส่แต่เสื้อ JACKET ทหารสีเขียวแบบตลอดทั้งเรื่องเลยครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอ่ะชื่นชอบการแต่งตัวสไตล์นี้ฮะก็ลองไปหาซื้อดูส่วนใหญ่เท่าที่ผมเจอก็จะเป็นแบบมือสองอย่างตัวที่ผมใส่อยู่เนี่ยผมซื้อมือสองมาจริงๆแอบเหมือนแบบมีรอยแบบแดงๆอยู่ไม่รู้เป็นรอยเลือดทหารหรือเปล่านะแต่ก็เป็นเสื้อที่ผมรักตัวหนึ่งเลยก็จริงๆแล้วนะเสื้อ JACKET ทหารเนี่ยมันสามารถแต่งได้หลายสไตล์ถ้าเกิดมาสาย street เนี่ยผมก็ว่าเข้าอยู่เหมือนกันแต่อาจจะต้องหารองเท้าที่มันเป็นลาย camo เข้ามาเสริมด้วยอย่างก็มี Converse camo ที่รู้สึกว่าเฮ้ยสวยถ้าเกิดเอามาใส่กับการแต่งตัวทหารหรือว่าจะเป็นรองเท้าพวกพาราเดียมที่มันเป็นรองเท้าทรงบูทอะไรอย่างเงี้ยเอามาใส่กับกางเกงผ้าทรงใหญ่ๆก็สวยเหมือนกันหรือว่าหาหมวกแบบหมวกเบเล่หรือหมวกแคปอะไรเงี้ยก็เท่ดี โอเคฮะไปที่ตัวต่อไปเลย นี่ก็เป็น JACKET แบบ track jacket ฮะหรือว่า JACKET สปอร์ต nylon jacket โหมีชื่อเรียกเยอะแยะมากมายเป็น JACKET ที่น่าจะคุ้นเคยเกือบจะที่สุดเท่าที่ที่เท่าที่โชว์มาแล้วในวันนี้ฮิตมากๆครับในหมู่แฟชั่น street ซึ่งที่เอามาโชว์วันนี้เป็น track jacket ที่มี hood แล้วก็มีซิปแล้วก็สามารถใส่แบบกันลมกันหนาวได้ ประวัติศาสตร์ของ track jacket เนี่ยมันก็เริ่มมาจาก เจ็ดสิบแปดสิบ ที่บริษัทสปอร์ตหลายๆแบรนด์อย่างเช่น Adidas Nike Kappa อย่างเงี้ยหันมาทำเสื้อผ้าที่มันออกกำลังกายได้ใส่เป็นเสื้อวอร์มได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งในช่วงแรกๆครับการใส่เสื้อผ้าแบบนี้เนี่ยก็จะอยู่กันในหมวดของนักกีฬาอย่างเช่นแบบนักกีฬาโอลิมปิกนักกีฬาฟุตบอลที่เวลาจะใส่เสื้อวอร์มก่อนลงสนามเขาจะใส่เป็นแบบว่า track jacket tracksuit อะไรแบบนี้เป็นต้นแต่พอระยะเวลาผ่านไปเนี่ยมันอยู่ในยุคของดนตรีฮิปฮอปกระแส subculture เขาก็หยิบเสื้อพวก track jacket อย่างเงี้ยมาใส่ในชีวิตประจำวันมากขึ้นฮะจนสุดท้ายอ่ะวัฒนธรรมของ sportswear เนี่ยก็มาอยู่ในแบบแทบจะทุกอย่างของความเป็นแฟชั่นในสมัยนี้เลยฮะภาพจำของสไตล์นี้ที่ชัดๆก็คือบรูซลีฮะเรามักจะเห็นบรูซลีใส่แบบเสื้อกีฬาที่แบบเตะโอ้อะไรอย่างเงี้ยส่วนในปัจจุบันฮะบอกได้เลยว่าเสื้อผ้าแบบนี้เนี่ยมีให้เห็นแล้วก็เพื่อนๆใส่กันแบบเต็มบ้านเต็มเมืองคือสไตล์ JACKET แบบนี้ใส่แบบกับกางเกงวอร์มแล้วก็รองเท้าผ้าใบน่าจะดูเป็นสไตล์ที่เท่มันมีความแบบ normal มากๆเราสามารถหยิบไปใส่กับเสื้อผ้าหลากหลายแบบได้เยอะแยะมากมายใส่กับกางเกงยีนใส่กับกางเกงผ้าใส่กับเสื้อเชิ้ตได้หมดเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครมี JACKET ตัวไหนที่ชอบ หรือว่ามีไอเทมที่แบบเจ๋งๆที่เกี่ยวกับ JACKET เนี่ยก็อย่าลืมโพสต์มาอวดกันบ้างครับ ส่วนคลิปหน้า LOOKS เนี่ยจะพูดถึงเรื่องอะไรยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ ส่วนช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะ อย่าให้โควิดเนี่ยมาทำร้ายเราได้ฮะ ผ่านมันไปด้วยกันครับ จะได้ออกไปแต่งตัวโดยที่ไม่ต้องใส่แมสกันอีกครั้งครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย